สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับคุณหมอพิสุทธิ์ศัลยแพทย์ตกแต่งอัญญาวินคลินิกรัชดาภิเษกสามสิบสองนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมอยู่กับน้องนัทน้องนัทมาพร้อมกับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซน
ค่ะ
น้ำหนักห้าสิบหกกิโลกรัม
ค่ะ
นะครับ มาปรึกษาผมเริ่มเสริมหน้าอกนะครับ ผิวตึงมากนะครับนะครับ ก็แต่ว่าอย่างไรก็ตามเคสนี้ใส่ไปสามร้อยกว่าซีซีนะครับผมวันนี้มาฟังความรู้สึกน้องนัทกัน วันนี้มาตัดไหมแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
อืม
ก็ชอบมากค่ะชอบมากตอนแรกแอบตึงพอพอนวดแล้วก็แบบนิ่มลงเยอะมากแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นตัน
แต่ตื้นตันชอบมากพี่กวางก็ดูแลดีอาจารย์หมอก็
ขึ้นตันอ่าครับ ดูแลกัน
น่ารักแล้วก็ดูแลดีมากๆเลยใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างตอนที่เมาท์มอยกับเพื่อนๆที่แอบเมาส์กับพี่กวางเมื่อกี้
แล้วแบบ มีแต่คนอิจฉาค่ะมีแต่คนอิจมากๆเลย
เขาอิดว่าอะไรอ่ะ
ได้ชิดได้สวยได้นมได้พุ่ง
อืมได้ชิดได้สวยได้พุ่ง
นมพุ่งได้ได้สวยแล้วก็แบบ
อ่า
ดูพอดีตัวไม่ไม่เยอะเกิน
คือ ในวงหมูกระทะนี่เจ้านี่งามแท้งามหลายงามขนาด
งามลายค่ะงามก็งู
แมนบอ งามหลาย อืมนะครับ ก็เป็นน้องนัทนี่น่ารักนะครับเราลงมา
ค่ะ
เพื่อนๆให้กำลังใจกันเพียบลงมาก็โอ้โหหากันก็ก็ดีใจอะตัวผมมาตัดให้ก็ดีใจว่าโอเคคนไข้ได้สมความประสงค์นะครับแล้วก็คนไข้ณวันนี้จนถึงวันตัดไหมแล้วเนี่ยเราดูแลกันมาตลอดนะครับก็ได้รับ
ค่ะ ค่ะ
การดูแลจากทีมงานด้วยนะครับวันนี้แผล แห้งเรียบร้อยดีตัดไหมแล้วเรียบร้อยนะครับก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับก็ถึงแม้จะมาได้เนื้อค่อนข้างตึงมากเนี่ยนะครับประเมินใส่ได้ประมาณแค่สองร้อยเท่านั้นเองนะครับสองร้อยซีซีไม่น่าจะเกินนี้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็พยายาม สร้างโพรงที่จะใส่ถุงนมได้ ให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็เลือกถุงนมอย่างดีให้ ใส่ได้เป็นทรงที่สวยนะครับวันนี้ผมก็ดีใจกับคนไข้นะครับนี่ดูสีหน้าแววตาของเธอแล้วเนี่ยมีความสุขนะครับแล้วก็สมหวังดังใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่อีกอีกนิดนึงวันที่ขายผ้าวันแรกเห็นนมตัวเองอะหนูน้ำตาคลอเลย <laughs> ชอบมากค่ะชอบมาก
ชอบมากโอเคนะฮะ
แต่ไม่ไม่คิดว่าจะได้แบบสวยขนาดนี้
เกินความเกินความคาดหมาย
เกินคาดมากค่ะ
นะเราอัญญาวินคลินิกเราเนี่ยผมเรียนหลายหลายครั้งแล้วให้นโยบายพนักงานทุกคนนะไม่ต้องไปกักนะครับอะไรทำให้คนไข้ได้ดีอะไรที่ทำให้ญาติพี่น้องเรานะครับเราก็ให้คนไข้เราแบบนั้นนะครับ ก็เรียนฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่สนใจจะทำผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่งนะครับจะทำตาสองชั้นเสริมจมูกเสริมคางนะครับฉีดหรือดูดไขมันหรือผ่าตัดแก้ไขการฉีดสารแปลกปลอมนะครับเสริมหน้าอกทั้งในโรงพยาบาลและในคลินิกนะครับเรียนเชิญปรึกษาผมคุณหมอพิสุทธิ์ศัลยแพทย์ตกแต่งที่อัญญาวินคลินิกรัชดาภิเษกสามสิบสองนะครับแล้วก็สามารถถามไปที่ทีมงานผมนะฮะอย่างเคสนี้น้องนัทเนี่ยก็คุณกวางเขาดูแลนะครับกวางเขาก็จะมีบัญชีเดียวนะครับที่จะติดต่อกันแล้วก็ให้โอนมัดจำนะครับก็เชื่อถือได้อยู่กับเรามาหลายปีแล้วนะครับผม นะครับกวางมีอะไรไหม
ก็เคสนี้ก็ผ่อนกับพี่กวางใช่ไหมคะน้องนัท
ผ่อนค่ะ
เราผ่อนหมดหรือยัง
ยังไม่หมดเลยผ่อนมาครึ่งหนึ่งขอว่าครึ่งทางแล้วแต่ว่า
เราได้ทำแล้ว
หนู ดูพี่กวางมาประมาณสามปี ใช่ก็คือมั่นใจแล้วก็คือแบบเราก็พร้อมแล้วก็เลยจองเลย
อืม
ได้ขอบคุณมากนะคะ ขอให้น้องนัทมีความสุขนะคะกับน้องอกใหม่แล้วก็เดินทางกลับหนองบัวลำพูใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ปลอดภัยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ไว้ใจกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้หมอพิสุทธิ์ศัลยแพทย์ตกแต่งอัญญวินคลินิกรัชดาภิเษกสามสองและทีมงานพร้อมกับน้องนัทนะครับน้องนัทได้ชีวิตใหม่แล้วนะครับก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับรักษาสุขภาพกันนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ